ประชุมการเตรียมการนะครับเพื่อที่รองรับการกำหนดให้พื้นที่จังหวัดระยองเนี่ยเป็นพื้นที่สีฟ้าทั้งจังหวัด ข้อมูลจากทั้งสมาคมการท่องเที่ยวนะครับทั้งทางหอการค้าผู้ประกอบการภาคเอกชน ว่าอยากจะเพื่อจากผลการเนี่ยนะตัวเลขของผู้ติดเชื้อนะครับก็ยังอยู่ในระดับที่ที่เข้มข้นใช้คำนี้แล้วกัน
ที่ผ่านมาก็ต้องเรียนว่าผลการดำเนินการก็ เป็นเป็นไปด้วยดีนะฮะก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆนะเราก็ดำเนินการแก้ไขกันไปนี้นะฮะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้ประชุม conference นะฮะกับทางสปกกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะฮะก็ได้นำเสนอ ข้อมูลนำเสนอเหตุผลความจำเป็นกันนะครับทีนี้ก่อนที่จะไปสู่การนำเสนอข้อมูลในส่วนของ จังหวัดระยองนะฮะผมอยากจะให้ท่านที่ปรึกษา
อาจจะแตกต่างกันไม่มากนะครับสีฟ้ากับสีเหลืองก็ต้องมีการเตรียมการเหมือนกันไม่ว่าจะเข้าเป็นพื้นที่สีอะไรนะครับซึ่งสุดท้ายถ้าเข้าสู่ภาวะปกติมันก็เป็นพื้นที่สีเขียวนะครับอีกอีกสักระยะหนึ่งนะครับนานพอสมควรเหมือนกันเรารอให้เขตสงบก่อนนะครับ ขอสร้างสถานการณ์นะครับ ครับ ครับขออนุญาต ไปไปไปข้างหน้าก่อนนะครับขออนุญาตในส่วนของ
ควบคุมนะครับซึ่ง ผมคิดว่าพวกเราก็ทราบดีกันอยู่แล้วว่าในตลอดตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ สองถึงสามปีที่ผ่านมาที่มีโควิดระบาดเนี่ย เราในเรื่องของเศรษฐกิจเราก็ลุ่มๆดอนๆมาโดยตลอด นะครับมีหลายๆอาชีพ ที่ไปได้แต่ก็ยังมีอีกหลายอาชีพที่ ไปไม่ได้เลย นะครับแล้วก็เราก็พยายามช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันมาโดยตลอดตามสไตล์ของคนไทย นะครับตามสไตล์ของคนไทย ผมผมผมมองว่าวันนี้เนี่ย เป็นโอกาสที่ดีของระยองแล้ว เราจะได้ มีการผ่อนคลายในหลายๆมาตรการ นะครับผ่อนคลายในมาตรการอาจจะ ของผมเองเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งใน ส่วนหนึ่งของของมาตรการที่จะผ่อนคลายในเรื่องของธุรกิจ นะครับเป็นส่วนหนึ่งที่จะผ่อนคลายธุรกิจแต่ว่า หลายๆส่วนก็จะโฟกัสมาที่ตำรวจนะครับเพราะว่า ก็มีหลายอันที่ถ้าเราไม่ควบคุมเราไม่ดูแล ก็จะเป็นแหล่งของคลัสเตอร์ นะครับหรือว่าเป็นแหล่งของการแพร่ระบาดแต่ผม เท่าที่ผมอยู่มาเนี่ย นะครับ สี่ห้า เดือนที่ผ่านมาก็ ค่อนข้างได้รับความร่วมมือ ค่อนข้างได้รับความร่วมมือ นะครับแล้วก็ เป็นไปด้วย เรียกว่าการทำงานเป็นไปด้วย ความ บางครั้งเนี่ยมันก็ไม่ไม่เหมาะในหลายสถานการณ์เราก็ใช้ทั้งรัฐศาสตร์แต่ถ้ารัฐศาสตร์แล้วไม่ได้ผล ก็คงที่ศาสตร์ นะก็คงที่ศาสตร์กลับเข้ามาสู่ในระบบ แล้วผมก็เชื่อว่าอย่างที่ทาง